จบข่าวและติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงและละครรักในรอยลวงกันต่อนะครับ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ปมาทังพยโตทิสวาจงเห็นความประมาทเป็นโทษภัย
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับเป็นภาพเหตุเพลิงไหม้ครั้งใหญ่เกิดขึ้นที่โรงงานรีไซเคิลขยะพลาสติกที่เมืองแอลบูเคอร์คีรัฐนิวเม็กซิโกของสหรัฐเมื่อช่วงบ่ายวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นนะครับ
มีกลุ่มควันสีดำหนาทึบพวยพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้านะคะซึ่งคนงานในโรงงานอพยพออกมาได้ทันและปลอดภัยดีลากันด้วยภาพนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ